Painting เป็นพื้นฐานของงานศิลปะ มันเป็นศาสตร์เรื่องของเครื่องมือที่เราจะหยิบมาใช้อะ Art Toy เนี่ยมันเป็นแค่สื่อสื่อหนึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของความชอบของเราเหมือนกัน แค่นั้นเอง มดนะคะ นิสา ศรีคำดีค่ะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่ามอลลี่นะคะ เป็นคนออกแบบ Crybaby ค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ เราเป็นคนที่สนใจในเรื่องของน้ำตาอยู่แล้วค่ะ คือเหมือนเราเคยตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่าทำไมแบบทุกครั้งที่เราร้องไห้โดนตีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมผู้ใหญ่ถึงจะชอบบอกให้เราแบบว่าหยุดอย่าร้อง ทำไมเราต้องรู้สึกผิดกับการที่เราแบบร้องไห้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงเรื่องของ inner มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้วในใจ แล้วพอเหมือนมีใครพูดถึงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเหมือนแบบ อินได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาประกอบกับความที่มันเป็นย่อลงมาเป็นในส่วนของ art toy เนี่ยเหมือนถืออยู่ในมือได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนว่าเราพูดถึงเรื่องอารมณ์ที่มันซับซ้อนอยู่แล้ว แต่เราอยากจะสื่อออกมาให้มันแบบเข้าถึงง่าย พอมันได้ตัว art toy ที่มันมาช่วยสื่องานเราเนี่ย มันเหมือนมันพูดไปในเรื่องของทางเดียวกัน เหมือนเราพยายามแสดงความรู้สึกออกมาอย่างซื่อตรง เหมือนตัว art toy ที่เราแบบเห็นได้เลยอย่างเงี้ย ตอนที่เราเริ่มสร้าง Crybaby อะค่ะ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อว่ามันจะเป็นอะไร คือตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่า art toy ด้วยซ้ำอะค่ะ การเป็น art toy มันเป็นเรื่องที่มันตามมาทีหลัง แต่ในส่วนอื่นๆ เราก็มีความรักในงานศิลปะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ painting หรือทำ sculpture ที่มันใหญ่โตมากกว่า toy ชิ้นเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ art toy เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของศิลปะที่มันแบบย่อลงมาให้แบบว่าคนเอื้อมถึงอะค่ะ คนเก็บได้สะสมได้ จากที่แบบว่างานศิลปะในสมัยก่อน เรารู้สึกถ้าพูดถึงศิลปะเนี่ยมันดูแบบห่างไกลจากตัวเรามากเลย มันดูเป็นอะไรที่แบบว่าเกินจะคว้าอย่างเงี้ยค่ะ Crybaby มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของว่ามัน art toy มันเป็นศิลปะ art toy มันเป็นแค่สื่อสื่อหนึ่ง พอเราสร้างตัว Crybaby ออกมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เริ่มไปหาข้อมูลแล้ว มันทำเป็นอะไรได้บ้าง พอเราเริ่มไปหาข้อมูลเราก็เห็นเหมือนว่าอย่างเวลาเขาโพสต์รูปใน Instagram อะค่ะ มันจะมีแฮชแท็กบอกว่าโอเคเขาเป็น art toy หรือ designer toy อะไรเงี้ย ครั้งแรกที่เราโพสต์รูปตัวต้นแบบอะค่ะ ก็เลยใส่แฮชแท็กด้วย พอมันใส่แฮชแท็กมันเชื่อว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เขาเหมือนว่าเขาก็แบบสนใจด้านนี้อยู่แล้วเขาไป search ดูรูปตามแฮชแท็กต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เห็นตั้งแต่วันนั้นมาคือตูมเลย เพราะว่าเหมือนแบบว่าคนจีนคนที่เราเห็นนะคะ ก็เอารูปนั้นไปโพสต์ในกลุ่มแชทที่ในจีน แล้วตลาดจีนมันใหญ่มาก วันที่เราขายอะค่ะ แปลกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้อะค่ะ ตอนแรกๆอะค่ะทำเองทั้งทุกอย่าง พอเราไปทำจริงๆเนี่ยอุปสรรคต่างๆมันเยอะด้วยอะไรเงี้ยว่าเราต้องทำทั้งในส่วนของงานของตัวเองที่ทำไงให้มันออกมาดีไม่แพ้ใครเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องทำไงว่าต้องคิดไปด้วยว่าโอเคแบบนี้ มันถูกกับตลาดไหมหรือว่าพัฒนา skill งานทุกอย่างทุกด้านให้แบบว่าให้โตไปกับสเกลงานที่ใหญ่ขึ้น การที่เราจะโตค่ะมันอาจจะต้องหาคนที่มาช่วยเราทำในส่วนที่เราอาจจะทำได้ไม่ดีพอบางอย่างมันควรจะต้องมีคนมาช่วยคิดว่ามันควรจะจัดการยังไงอย่างมันก็ต้องมีเรื่องของทั้งบัญชีเรื่องของการบริหารดูแลการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่าง เราต้องเตรียมพร้อมตัวเองให้ได้ดีที่สุดเพื่อที่ว่าในเวลาที่มีโอกาสเข้ามาเราจะได้คว้ามันไว้เลยโดยที่เราไม่ต้องรออะไรอีกฝีมือทักษะของตัวเราเองอะค่ะมันเป็นส่วนที่เราสามารถควบคุมมันได้แล้วว่าเราทำมันได้ตัวเองพัฒนาตัวเองให้แบบให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะพยายามผลักดันตัวเองอะค่ะไปอยู่ในจุดที่เรารู้ว่าเราจะได้โอกาสและทำให้ตัวเองอะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ